สวัสดีบุคลากรและพี่น้องโรงพยาบาลปราณบุรีทุกท่านนะครับ ปีใหม่ไทยสงกรานต์วันนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปเฉลิมฉลองกับครอบครัว ไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็ทำกิจการงานใด ๆ หรือว่าเดินทางไปไหนระมัดระวังอุบัติเหตุด้วยนะครับ เป็นห่วงนะครับ สวัสดีครับ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้น
ค่ะสวัสดีปีใหม่สงกรานต์ไทยค่ะ
ค่ะสวัสดีปีใหม่สงกรานต์ไทย ขอให้มีความสุขสุขภาพดีแข็งแรงทุกท่านทุกคนด้วยความรักและห่วงใยจากโรงพยาบาลปราณบุรีนะคะ
เชิญน้องมาเล่น
เย
สงก้รานต์ เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญควันเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอย ชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาน
สงกรานต์ปีนี้ เดินทางปลอดภัยนะคะ เดินทางด้วยความระมัดระวัง ระวังรถระวังลาจ้า